เปิดภาพล่าสุดพิ้งกี้ สาวิกา ลุคใหม่สวยฟาด หลังได้ประกัน-ปล่อยตัวชั่วคราว หลังจากที่ศาลให้ประกันตัวในคดี Forex 3D สำหรับดาราสาวพิ้งกี้ สาวิกาชัยเดชก่อนได้รับการปล่อยตัวและได้รับอิสระอีกครั้ง ต่อมาทางด้านพิงกี้นั้นประเดิมงานแรกหลังจากได้รับอิสรภาพด้วยการขึ้นปกนิตยสารบันเทิงชื่อดังทีวีพูในเดือนเทศกาลแห่งความรัก ทั้งนี้ทางด้านเพจทีวีพูได้โพสต์ภาพปกนิตยสารพร้อมระบุว่าทีวีพูฉบับที่ 1484 เดือนกุมภาพันธ์ เดือนที่มีเทศกาลแห่งความรัก หน้าปกสวยหวานพิ้งกี้ สาวิกาชัยเดชที่ตอนนี้กลับมาสู่ชีวิตที่มีอิสรภาพอีกครั้ง ส่วนเรื่องคดีความนั้นเป็นอย่างไร เป็นหน้าที่ของกระบวนการยุติธรรม แต่สำหรับแฟนๆที่รักเธอยังมีกำลังใจหอบใหญ่ๆมามอบให้เหมือนเดิม